โอ้โห ตัวนี้เป็นดอกพวงครามสวยๆมากเลย ทางเข้าหน้าร้านกาแฟ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาที่ ภูนั่งยอง นะครับอำเภอบ้านฉางจังหวัด ระยอง นะครับภูนั่งยองนี่ก็คือ เป็นทางผ่านที่จากเส้น3มาเส้น36 36ก็คือเส้นเลี่ยงเมืองระยอง สาย3ก็คือเส้นสุขุมวิท เนี่ยก็มา นี่ก็ได้มาพักมาเปิดหูเปิดตากับบรรยากาศ เมื่อคืนตรงนี้ก็เป็นบริเวณลานกลางเต็นท์ ครับเป็นวันหยุดลองวีคเอนด์3วัน มาก็บรรยากาศดีชิวๆมาพักกินบรรยากาศชาร์จแบตให้เต็มที่แล้วเราก็ พรุ่งนี้ก็คงได้กลับไปทำงานจากการหยุด3วันที่ผ่านมานะครับบรรยากาศภูนั่งยองก็เหมือนจะมีฝนเลยจะ แดดก็แดดแรงอยู่ก็ร้อนอยู่ แต่เมื่อคืนนี้บรรยากาศหนาวเย็น นะครับหนาวเย็นมาก ทางฝั่งโน้นก็จะเป็น ตรงข้ามกับภูนั่งยองตรงนี้ร้านกาแฟ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นบ้านพักเป็นอายาลา บ้านพักตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟบรรยากาศดีมาก ลมชิวๆนี่ก็นั่งยังไม่อยากจะกลับเลย นี่จะตกบ่าย 2บ่าย 3แล้วครับผม จัดร้านออกมาตรงนี้เป็นลานปาร์ตี้กัน สำหรับเมื่อคืนก็มีงานปาร์ตี้ เราก็ไม่ได้มาร่วมอะไรกับเขานะครับผมก็ พักผ่อนจริงๆนั่งฟังเพลงชิวๆตรงนู้นเลย ที่เลยไปตรงทางนู้นนะครับ ก็จะเป็นสระน้ำใหญ่ๆสระน้ำจืดก็ทำให้อากาศร่มเย็นขึ้น ถือว่าเขาจัดออกมาได้ดีเลยครับผม นี่ครับต้นไม้ก็ เอา กล้วยไม้มาเกาะ นี่เป็นแคมปิ้งเล็กๆมีโทรทัศน์เก่ามาวาง บรรยากาศดีมาก เนี่ยครับ นี่เหมือนดอกเราเอาดอกเราเป็นดอกหญ้า มาติดตั้งไว้สวยงามไปอีกแบบครับ ทำอะไรเนี่ยพรมาทำอะไร
มากินน้ำ
ไม่เสียมันหนา
มากินกาแฟ ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนปี
ฮะภูนั่งยอง
ระยอง
ไปพูดตามเขา
พูดแล้วไม่เข้าใจ
เขาพูดแล้วไม่คิดเองเนาะ กินอะไรมาแล้วบ้างเนี่ยเมื่อกี้
กินก๋วยเตี๋ยวกับ น้ำเปล่า
น้ำเปล่าอันนี้มากินกาแฟกับ น้ำปั่น
ไม่มีน้ำเปล่า
ที่ภูนั่งยอง เคยมาป่ะ เขาภูดอนมามะขามคู่ เนี่ยครับฝั่งโน้นก็จะเป็นบ้านพัก บ้านไร่อายาลา ที่เรามาพักกัน เขาก็จัดมาเป็นวิวเป็นแคมป์มีที่มุมให้ถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน เยอะอยู่ ก็ ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆสวยงามอยู่ครับผม ก็จะมีคนมานั่งทานกาแฟกันเยอะอยู่ นี่ครับเราก็มากับน้องพร ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ป๋องว่าครั้งต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนไปพักที่ อะไรหรือทำอะไรก็จะถ่ายทำให้ชมนะครับ ขอบคุณมากครับ